กำนันผู้ใหญ่บ้าน 13 ตำบล ยื่นหนังสือร้องโรงไฟฟ้า สร้างมลภาวะและสิ่งแวดล้อม กำนันและผู้ใหญ่บ้านทั้ง 13 ตำบลของอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะได้เดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดราชบุรีเพื่อยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดหลังประชาชนได้รับผลกระทบจากโรงงานผลิตไฟฟ้าที่สร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกโดยนายไพรัตน์ หงสุพางพันธ์ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและกำนันตำบลท่านัดอำเภอดำเนินสะดวกได้ทำการยื่นหนังสือพร้อมเรียกร้องข้อเสนอของประชาชนให้กับนายณรงค์ คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีที่มารับหนังสือแทนนายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมกับกล่าวว่าตนในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชนก็ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในหมู่บ้านว่าได้รับความเดือดร้อนจากบริษัทที่ผลิตไฟฟ้าที่มาก่อสร้างในเขตพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกถึงสองบริษัทคือบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดและบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีพาวเวอร์จำกัดที่ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาว่าเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดมลภาวะในบรรยากาศทำให้ผลผลิตทางการเกษตรไม่ได้ผลเกิดความเสียหายแก่เกษตรกรมูลค่าปีละประมาณ ยี่สิบ ล้านบาททั้งนี้นะคะพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกนั้นเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของประเทศทั้งทางด้านพืชผักผลไม้และหน่อไม้ฝรั่งจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผลผลิตต่อปีจะลดลงไปเรื่อยๆจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลดลงมากนะคะพืชผักออกผลผลิตไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะพอออกมาก็เน่าเสียเช่นละมุดลำไยคะน้ามะพร้าวน้ำหอมและผลผลิตที่ขึ้นชื่อที่สุดของอำเภอดำเนินสะดวกเช่นองุ่นชมพู่ฝรั่งและผักผลไม้อื่นๆอีกจำนวนมากออกมาราคาตกต่ำนับตั้งแต่ที่มีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าในพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกและที่สำคัญประชาชนไม่สามารถนำฝนมาบริโภคใช้ดื่มกินได้เหมือนเช่นที่ผ่านมาขณะที่ทางโรงไฟฟ้าจะดูแลรับผิดชอบเฉพาะพื้นที่เก้าตำบลรอบโรงไฟฟ้าเท่านั้นแต่ตำบลดำเนินสะดวกตำบลบางแพอำเภอบางแพและอำเภอเมืองเป็นพื้นที่ไข่แดงติดกับโรงไฟฟ้าซึ่งทางโรงไฟฟ้าก็ไม่เคยรับผิดชอบต่อชุมชนแต่อย่างใดแต่มาระยะหลังกลับไม่เคยเหลียวแลชาวบ้านเลยโดยอ้างว่าต้องไปของบประมาณจากกองทุนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าของกระทรวงพลังงานลงมาช่วยเหลือถามว่าถ้าโรงไฟฟ้าเป็นของดีทำไมต้องมาลงที่ราชบุรีเพียงแห่งเดียวทำไมไม่ไปลงในจังหวัดอื่นๆบ้างเพราะเหตุใดถ้าของดีน่าจะลงได้ทุกจังหวัดซึ่งพื้นที่ราชบุรีเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นพื้นที่ทำการเกษตรแต่เมื่อมีโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรเกิดแล้วก็เกิดไปแต่ทางโรงไฟฟ้าต้องลงมาดูแลทุกสุขของชาวบ้านในพื้นที่และที่อยู่ใกล้เคียงให้ดีด้วยขณะนี้ในจังหวัดราชบุรีก็มีโรงไฟฟ้า เกิดขึ้นถึงห้าโรงแล้วเรื่องมลพิษมลภาวะสิ่งแวดล้อมค่อนข้างที่จะมีสูงจึงขอให้จังหวัดได้ประสานแจ้งเรื่องดังกล่าวไปยังโรงไฟฟ้าทั้งสองแห่งให้ดำเนินการส่งเจ้าหน้าที่มาสำรวจตรวจสอบมลภาวะและผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างรอบด้านและทั่วถึงพร้อมทั้งแสดงความรับผิดชอบต่อชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งทางด้านทรัพย์สินและจิตใจโดยหากไม่มีการดำเนินการใดๆประชาชนในพื้นที่จะออกมาเรียกร้องโดยจะมีการแต่งเครื่องแบบร่วมกับชาวบ้านเดินขบวนประท้วงที่หน้าโรงไฟฟ้าทั้งสองแห่งในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ด้านนายณรงค์คองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็ได้รับปากที่จะนำปัญหาดังกล่าวยื่นต่อนายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อประสานไปยังบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดและบริษัทราชบุรีพาวเวอร์จำกัดเพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบต่อไป
นี้มากกว่า ผมไม่อยากให้ไปจ้าง พวกมหาวิทยาลัยหรืออะไรมาวิจัยอะฮะมันไม่ได้ผลพวกเขาพวกเดียวกันนะ
อ่า
เขาเข้าข้างกันอยู่แล้วฮะนาย
มันมันก็ต้องมันก็ต้องต้องต้องหาวิธี
อ่า
ประชุมอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ฝากท่านรองณรงค์ทองชน ช่วยประสานงานให้พวกผมด้วยในนามตัวแทน 13 ตำบลของอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ ก็ฝากพวกท่านท่านด้วยนะครับ
เรื่องไว้
ครับ
พิจารณาแนวทางต่างๆ หรือแก้ไขปัญหาต่อไป